วัดหุบบอนวนาราม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เป็นอีกวัดสวยวัดดีที่เราควรมา ทุกคนศรัทธาท่านเจ้าโอวาท
พึงสังวรไว้นะธรรมะกับธรรมชาติ เป็นของคู่กัน
เป็นของคู่กัน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
มาวัด ต้องยกมือไหว้และเป็นวัดที่ใกล้ชิดกับผมมากนะครับวัดหุบบอนวนารามตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีผมบวชที่นี่นะครับประมาณสี่สิบปีบวชที่เนี่ยฮะ อ๋อแล้วก็นี่เป็นท่านเจ้าวาดองค์แรกหลวงปู่ซุงนะครับ ท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันเนี่ยได้หล่อหลวงปู่ซุงแล้วก็เอามาไว้ที่เนี่ยนะครับทำให้คนรู้จักท่านผมนึกขึ้นได้ว่าหน้าวัดเนี่ยชื่อไปพ้องกับซุงซุงที่บริษัทศรีมหาราชาลากมาจากนู่นนะ ป่าแควระบมศรียัดฉะเชิงเทราอ่ะ ตรงนี้เป็นเนินสูง รถสิบล้อรถพ่วงรถลาก ไม้ซุงสิบคนโอบบรรทุกมาแล้วลากกันสนั่นหวั่นไหวนะครับแถวหน้าหน้าวัดเนี่ย ซุงอันนี้หลวงปู่ซุงไม่เกี่ยวกับซุงนู่นนะครับแต่อยู่ใกล้เคียงกันและด้านนู้นมีรถไฟ ของบริษัทศรีมหาราชาอีกฮะ ไปลากซุงเนี่ยจากที่เดียวกันน่ะวิ่ง ไปตัวอำเภอศรีราชาที่ตั้งโรบินสันปัจจุบันเนี่ยเป็นโรงเลื่อยจักร ก็เลื่อยไม้กัน พอไม้หมดป่า รถไฟก็หายไปรถไฟหัวจักรไอ้น้ำ พอไม้หมดป่า <laughs> รถลากซุงก็หายไป <laughs> แต่วัดหุบบอนยังคงอยู่และอยู่ได้อย่าง สง่างามโอ้โห เพจดังนะครับจัดให้วัดหุบบอนวนารามณขณะนี้สวยเป็นอันดับห้าของประเทศ เขามองมุมไหนเดี๋ยวผมจะไปตามดูที่ว่า วัดที่ผมบวชเนี่ยสวยขนาดนั้น จริงหรือไม่นะครับ ลาหลวงปู่ทรงก่อน อ่า ถ้าอยู่นานเดี๋ยวท่านให้หวย <laughs> ไปไปไปท่านนู้นก่อน <laughs> เออ อ๋อลืมไปอ๋อลืมไป เมื่อก่อนนี้ผมมาไหว้นะฮะ จะมีตู้รับบริจาคเพื่อช่วยทำบุญกับวัดนะครับ วันนี้มาตู้หายไป สอบถามคนที่กวาดขยะให้วัดนะฮะ ท่านบอกว่า ไอ้โจรใจบาปส่วนมากเด็กติดยาเนี่ย มาอุ้มตู้บริจาคไปเพราะนั้น ทุกวัดเวลานี้ต้องจำไว้ว่าในพื้นที่ของท่านนะครับ มีเยาวชนลูกหลานติดยา มีผู้ยากไร้จำนวนมากบางทีคนเหล่านี้ก็เห็นว่าปากท้องสำคัญกว่าบุญบาป ก็อุ้มตู้ไปวันนี้จึงโล่งเลยนะครับ อืมโล่งไปหมดแล้วตรงนี้ ก็ ก็อย่าทำนะฮะอย่าทำแล้วก็ช่วยกันดูแลให้ดีกว่านี้ วันนี้ผู้ร้ายเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะยาเสพติด สะท้อนไปถึงกรมการศาสนา สะท้อนไปถึงสำนักพุทธสะท้อนไปถึง ต้องบอกว่ารัฐบาล นะครับ โจรผู้ร้ายเต็มบ้านเต็มเมืองนี้เหตุมาจากไหน ยาเสพติดนะครับภัยร้ายที่ท่านบอกจะกำจัด กำจัดได้แค่ไหนฝากไว้ด้วยครับ ความสวยที่เพจจัดให้นะครับ ผมไม่รู้ว่าสวยแบบไหนแต่ในสายตาของผมเนี่ยความสวยมีหลายมุม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสวย ที่คุณยายท่านนี้วัยเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ สวยด้วยเต็มจิตน้ำใจท่านก็มา ช่วย นะครับทำความสะอาดให้วัดทำให้เป็นส่วนหนึ่งของวัดสวย เนาะ
จ้ะ
อ่าแต่ว่ายายเนี่ยก็สวยสวยสวยลึกไปสู่ บริษัทที่มาตั้งรอบๆเนี้ยเขาก็เสียสละตัวเอง โดย เขาจะออกเงินให้ให้ยายเป็นค่าใช้จ่ายนะครับในการมาช่วยกวาดวัดประจำวัดเนี่ย ก็อาศัยที่ว่ายายอาจจะมีความพิการในร่างกายส่วนหนึ่งบริษัทก็จ้างคนพิการมา มาดูแลวัดแล้วก็ทางท่านเจ้าอาวาส ก็ดูแลยายอีกทีหนึ่ง เนี่ยนะครับ ทุกสิ่งอย่างมันมันร้อยเป็นลูกโซ่นะฮะบริษัท ซี เอส อาร์ นะ ให้กับเทศบาลเทศบาลก็ มาช่วยยาย นะครับวัดก็ช่วยยายยายก็ช่วยวัดนี่ก็เป็นสวยแบบหนึ่งเนาะนี่ ยายก็เจ็ดสิบแล้วเนาะ
จ้ะ
อืมอืมอืม
เจ็ดสิบแล้ว
อ่าแล้วจะ วันไหนจะไปฮะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่รู้อะเจ็ดวัน <laughs>
<laughs> เลือกเอานะ
เจ็ดวันเนี้ย
บาง เออบางทีเลือกไม่ได้อย่างวันเออ
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
อย่างวันก่อนนะผมมาทอดกฐินที่นี่นะ
จ้ะ
ปรากฏว่าวันนี้คนที่ทอดกฐินวันนั้นไปนอนอยู่นู่นแล้ว ใช่ไหม เออพี่ป้าสมนึกนะ
สำนึก
ไปแล้วแปดสิบ
ไปแล้ว
เนาะ
แปดสามแล้ว
อืม แปดสามแล้วครับเส้นเลือดในสมองแตก นี่คือสัจธรรมและนี่คือความจริง เนาะ
จ้ะ
อ่า ยายได้ทำงานเนี่ยเพราะอะไรนะฮะ เพราะยายบอกว่า
มีบัตรคนพิการ
โดน มีบัตรการเพราะนิ้วไปโดกเครื่องจักรเครื่องจักรมันกิน
เออ เครื่องจักรจริง
ไปทำงานที่นู่นนะฮะ
ที่
ฝั่งธน
ฝั่งธน
โรงงานยายบอกว่าผู้หญิงหน้าตาดีเลยนะครับ
อ่า
เครื่องจักรมันตัดมือเนี่ยสี่นิ้วไปหมดเลยเหลือนิ้วเดียว
เออเหลือนิดเดียว
นี่คือชีวิตของคนที่อยู่เครื่องจักรเนาะอืม ทำให้พิกลพิการแต่ความพิการก็ดีแก่ยายใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่
ทำให้ยายได้งานทำ
ได้งานทำ
ถ้าแก่และสมบูรณ์ไม่ได้
ไม่ได้
ชื่อใหญ่อะไรนะฮะ
ยายน้อง
ใหญ่น้องอ่านามสกุลนุ่มนิ่ม
สรรเสริญ
สรรเสริญ <laughs> ชื่อจริงไงครับ
ทิติพรสรรเสริญ
อ่าอ่านี่นะครับ ส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้วัดหุบบอนสวยและสะอาดด้วย
สะอาดสะอาดด้วยได้บุญด้วยได้ตังค์ด้วย
ขอบพระคุณครับยายครับ <laughs> สาธุสุดยอดครับยาย พม่ากับไทยรบกันนะครับไทยก็เสียเอกราชในอดีตให้กับพม่าไปถึงสองครั้ง แล้วก็วันนี้พม่าก็บุกไทยมาทำงานในเมืองไทยเพียบเลยและแม้แต่ เจ้าสยาหลวงปู่ วิชัยยะวัดกองมูลคำ เวียงเชียงตุงนะครับเมืองเชียงตุงของพม่าเนี่ย วันนี้ก็ถือว่าท่านได้มาช่วย วัดหุบบอนวนารามนะครับมีการทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรตัวเนี้ยขึ้นมา นี่คือการเกื้อกูลนะครับกันของศาสนาซึ่งเราจะยืนโดดยืนเดี่ยวต่อไป ไม่ได้ นั่นคือ ความสวยในใจเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของสายมูเรื่องของกำลังใจ แต่การสวยเพื่อรับกับ ความเป็นไปและสิ่งที่เป็นไปของ ของสังคมประเทศ ก็คือว่าใครนิยมประเทศไหนเราก็ไปประเทศนั้นไปเที่ยวกัน วัดหุบบอนนะครับก็พยายามคิดว่าเออถ้าคนอยากไปญี่ปุ่นเยอะๆอ้าวเรามาทำ ศาลาหรือซุ้มญี่ปุ่นดูนะ คนก็มายืนถ่ายรูปเนี่ยผมก็ถ่ายรูป ญี่ปุ่นเลี้ยวอ่ะ เฮ้ย นะ ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบิน และสำคัญก็คือเราจะเห็นนะฮะต้นปาล์มเหล่านี้ คือต้องบอกว่าก็สวยนะฮะสร้างป่า สร้างสวนไม้ดอกสร้างสวนไม้ประดับขึ้นมาแทนที่จะปล่อยมันโล่งๆเพราะนั้น เมื่อพื้นที่มันไม่โล่งและมีความร่มรื่นเนี่ยอ่ะเราก็ไป action อยู่กับปาล์ม อันนี้น่าจะเป็นปาล์มนอกนะฮะ ปาล์มนอกก็ได้ ญี่ปุ่นก็ไล่นะญี่ปุ่นก็ไล่ ตรงปาล์มก็ไล่ว้า อ่า โอเค น้ำมันหมด ก็ไปเติมน้ำมันที่สถานีเติมน้ำมันไฟฟ้าหมดก็ไปเติมไฟฟ้าที่สถานีนะครับเติมไฟฟ้า แต่นี่อีกสถานีหนึ่งนะครับมาเติมได้สถานีเติมบุญวัดหุบบอนวนาราม ป้องกันบุญหมด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไปเติมบุญ ไปเอาบุญ ให้ให้อิ่มบุญ นะครับ เอออ้าว สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับหน่อยลูกเออเออนี่นี่สวัสดีกล้องนี่เออเออ นี่น้องต้องถามเด็กว่าหนู มาวัดเนี่ยได้อะไรไปลูก ได้บุญไหม
ได้บุญ
หืม
ได้บุญครับ พูดจะไม่เก่ง
ได้ไหม แล้วนี่เราก็เจอกับท้าว เวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณโน สององค์อะอุ แยกเขี้ยวด้วยอ่ะ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ทำอะไรในวัดให้ระวังเพราะว่ามี กล้อง วงจรปิด นะครับอยู่ แต่ปรากฏว่า <laughs> กล้องวงจรปิดไม่สามารถจับไอ้ขโมยที่อุ้มตู้ตู้บริจาคไปได้ ให้ ให้ชีวิตกังวานหวานแวว ได้ยินแล้วโปรดรู้ ว่าวัดหุบบอนยังอยู่ คู่กับพี่น้อง ที่นี่ เสียงดีสนอเพราะจัง ตีเท่าไหร่ก็ไม่พังสักทีเตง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  <laughs> เอาละเติมบุญแล้วเนี่ย <laughs> กังวานหวานแววเอาขึ้นเนิน บึ้นบึ้นบึ้น นะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของทางสายมูครับก็ว่ากันไป แล้วคนก็ยุคนี้ก็ชอบฮะสายมู บอกเลยว่าแน่นวัดคนมากันแน่นวัดฮะเสาร์อาทิตย์ จนพระท่านต้องซื้อที่ดินเพิ่มอีกห้าไร่ให้เป็นที่จอดรถ สิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติ ของวัดหุบบอนก็คือโชคดีถ้าท่านมองไปนู้นฮะจะเห็น ภูเขา เนี่ย โรงเรียนที่ผมเรียนเราเห็นหลังคาขาวๆตรงนู้นนะครับ โรงเรียนหุบบอน ตอนนั้นชื่อโรงเรียนหุบบอนและติดเขา แล้วก็ไม่มีห้องน้ำก็ฉี่กัน เลอะเทอะเผาศพองค์ก่อนไปเผานู่นนะฮะ เผาคนห่อเสื่อไปไปเผา แล้วเผาเราก็เห็นควันขึ้นในอดีต โชคดีของของวัดหุบบอนก็คือธรรมชาติ แต่ปรากฏว่าเวลาผมไปเรียนที่ศรีราชาตัวอำเภอไอ้คนที่ตัวอำเภอมันจะบอกผมว่า ผมได้เป็นเด็กหลังเขา เป็นเด็กบ้านป่านานาดง <laughs> ตอนนั้นผมก็ยั่วมันน่าดู แต่ปัจจุบันท่านเชื่อหรือไม่ว่าไอ้เด็กหลังเขาอ่ะณวันเนี้ย คนหน้าเขามันอยากจะอยู่หลังเขา มันมาซื้อที่กันเพียบมันมาทำนู่นทำนี่ ไอ้คำว่าหน้าเขาหลังเขาหมดไป เพราะเราใช้อะไรฮะเทคโนโลยีเรามีดาวเทียมดวงเดียวทุกอย่างในโลกนี้ เท่าเทียมกันหมดแล้ว หน้าเขาหลังเขาไม่มีความหมาย มีแต่ไอ้พวกที่ว่าเราอ่ะมันจะมาเอาหลังเขา อย่างเนี้ย เขาเขียนไว้ดีเลย นะครับว่าเหนื่อยก็พักหนักก็วางว่างก็เที่ยวตอนนี้ วันนี้มาเที่ยวแต่ไม่ได้ว่างนะเดี๋ยวก็แก่อันนี้เรียบร้อยไปแล้ว ไม่เดี๋ยวว่าแก่แล้ว พอขึ้นมานี่เจอพญานาค สายมูนะครับ แล้วผมเองก็สาย สายนั้นด้วยสายพญานาคเนี่ยยันพญานาค เหรียญที่อาจารย์ไพโรจน์เขียนให้นะ อาจารย์ไพโรจน์นุชาเขียนให้ เป็นเหรียญ เหรียญแรกที่อาจารย์เขียนให้ แล้วก็ข้างนี้ครับ เหมือนก่อนไปเจอท่านนายก อบต.ปากแควอำเภอเมืองสุโขทัย ท่านก็ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาไว้ห้าร้อยกว่าตัวช่วยหมาจรจัดท่านก็บอกว่าเนี่ยผมเนี่ย สายมู ไม่ไม่ใช่ท่านบอกว่าผมเนี่ยสายพญานาค เห็นมี คนแก่ๆ ใส่ชุดขาวเดินตามอยู่ อีกหน่อยชีวิตจะดีนะ <laughs> ผมผมก็เลยเชื่อไง <laughs> ว่าอีกหน่อยชีวิตจะดีและนี่คือ <laughs> เรารักวัดหุบบอนนะครับ ถ่ายกันจนแบบ เกือบจะหลุดอะ เปิดไม่ได้นะฮะ อ่าทีนี้นี่แหละสายมูโดยแท้ถ้าไม่มี สิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะ คือพระอาจารย์บอกผมว่าท่านได้เท่าไหร่เนี่ย หมายถึงว่าคนมาทำบุญเท่าไหร่ ท่านสร้างท่านซ่อมท่านบูรณะต่อเติม และสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาเมื่อก่อนเป็นดินโล่งๆตรงนี้นะท่านก็ถมหินท่านก็ทำเป็นตัวพญานาคใหญ่ขึ้นมามีองค์พระ และพญานาคนี่ ผมต้องบอกว่า ถ้าเป็นสัตว์มีชีวิตต้องถือว่าเป็นสัตว์ที่สุดยอด ที่สุดของสัตว์ นั่นคือพญานาคเลื่อมใสศรัทธา ต่อพระพุทธศาสนาและมาขอพระพุทธเจ้าบวชเป็นพระ แต่พระเจ้าจับได้ว่าพญานาคนั้นเป็นเดรัจฉาน จึงไม่ให้บวช แต่ พญานาคขอกับพุทธเจ้าว่า เวลา คนจะไปบวชเนี่ย ขอให้เรียกว่านาคก่อนได้ไหม ดังนั้นทุกวันนี้คนจะไปบวชนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็เรียกว่านาคทำขวัญนาคอะไรว่าไปนะครับเผารุ่งเช้าก็กลายเป็นพระ แต่เดรัจฉานอย่างพญานาคไม่ได้บวช แต่นาคก็ยังศรัทธาพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ ศรัทธาคนที่เลื่อมใสคนที่ชอบพญานาคเนี่ย ท่านทำถูกแล้ว เหมือนกับท่านก็ช่วยบำรุงพุทธศาสนาเราให้เจริญ รุ่งเรืองด้วยนะครับ นาคศรัทธาศาสนาพุทธท่านศรัทธานาค ก็ถือว่าท่านช่วยศาสนาพุทธ นะครับนี่ เอาหันมาทางนี้ ก็มาเจองูใหญ่ ยังไงนี่เดี๋ยวโอ้ไม่ใช่งูใหญ่นาคเหมือนกันนะครับปู่ศรีสุทโธและนี้ย่าศรีปทุมมาเนี่ย ที่ทุกท่าน ไป วัดคำชะโนดนะอำเภอบ้านดุงอุดรธานีนี่ ไปหาปู่หาย่าแต่วันนี้ ปู่ย่ามาอยู่กับเราแล้วที่วัดหุบบอนนะครับ ท่านก็มาขอโชคขอลาภได้ ส่วนปู่จะให้ย่าจะให้หรือไม่นั้น ก็อยู่กับดวงชะตาของท่านโอ้อาอ นึกว่า จะกักเราอ่ะไม่กักนะครับ หลวงปู่ใจดี อ่า ก็มีคนคิดไม่ซื่อนะครับลูกแก้วที่บูชา พญานาคเนี่ย จะเอาออกไปไงเป็นสมบัติส่วนตัว เหมือนเพื่อนผมนะเคยเคยขโมยพญานาคของผมไป แล้วหายใจไม่ออกต้องเอามาคืน นะครับบางที สิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะฮะ ก็ ไม่สามารถจะบอกกันได้ ก็เชื่อถือศรัทธาก็ทำตามที่ อันเนี้ยเขาว่า รอด รอดแล้วจะรวย มาจากไหนครับ
มาจากแถวอมตะ
อ๋อทำงานอยู่ที่นู่นเนาะ
ค่ะ
เป็นพนักงานโรงงาน
ใช่
ใช่ไหมครับทำหลายปียัง
หลายแล้วค่ะ
หลายปีแล้วนะเป็นคนจากที่อื่นมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จังหวัด
จังหวัดสารคาม
ก็เนื่องจากวัดหุบบอนวนารามของเราเนี่ยครับอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม ถึงสี่แห่ง น้องนี่ก็ทำงานที่นิคมตรงเนี้ยนะเขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยบอวิน
ค่ะ
อ่านะครับน้องเขาว่างเขาก็มามาไหว้มาอะไรนะครับขอพร ขออะไรบ้าง
ขอให้พบแต่สิ่งดีๆค่ะ
นี่ขออะไรครับ
เหมือนกันค่ะ
ก็ขอให้ น้องเขาพบเจอแต่สิ่งดีๆเช่นที่เขาอธิษฐานนะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเพราะวันนี้วัดหุบบอนเราเป็นวัดที่คน มา กันเยอะมากขอบใจมากนะขอบใจมากอ่ะโชคดีลูก <laughs> รอด แล้วดี รอดแล้วรวยใครเลยจะไม่รอดนะครับนี่รอดมาแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บเอาหลบไปนี้หน่อย เอาหลบไปทางโน้นนิดนึง โอ้มีแต่สิ่งดีๆนะครับ เอาเดินมานี่ เพราะนั้น ต้องรอด เพื่อให้รอด อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ที่ว่าสถานีเติมบุญนี่ไงครับ คือ คือตกตกลงว่าเราเติมบุญตัวเรา หรือว่าเติม บุญให้วัด น่าจะเป็นให้วัดแหละ <laughs> เอาเด้งได้เฮ้ย ท่านนะฮะแบงค์ยี่สิบปัจจุบันนี้เด้งได้นะครับเพราะไม่ใช่กระดาษธรรมดาปุ๊บปุ๊บปุ๊บบางทีหยิบไม่ติดบางทีหยิบติดมาสองอัน เติมบุญไปแล้ว แล้วก็นี่พระ ประจำวัน ทุกวันของท่านเลยนะครับตั้งแต่ อะไรอะวันจันทร์ ตั้งแต่วันอาทิตย์ฮะนู่นวันอาทิตย์ยืนแบบนั้น วันจันทร์ห้ามญาติ วันอังคารใส่ญาติคือนอน ผมเนี่ยวันอังคาร ก็นอน นี่ <laughs> เนี่ยอันนี้เติมบุญโดยแท้เอาบุญคนอื่นมาเติมตัวเอง <laughs> อ้าวอันนี้เติมบุญให้วัดอ้าวชุบ อ่าอันนี้วันพุธ เหมือนพุธกลางวันมีมี มีพุธกลางวันพุธพุธกลางวันยืนนะฮะพุธกลางคืน นั่ง ไอ้หลวงปู่ทวดนะครับ ไปทุกที่ ผมก็มี เหรียญท่านนะฮะตั้งแต่ปีผมเกิดสองพันร้อยสาม นี่มีหลวงพ่อโสธร จำได้หลวงปู่โตนะครับหลวงพ่อโตของเรา นี่พฤหัส นี่นั่ง เหมือนนั่งสมาธิวันศุกร์นะพระประจำวันศุกร์เอามือประสานไว้ที่อก ใครวันศุกร์นะครับ และนี้ วัน เสาร์ เออเนี่ย วันอังคารกับวันเสาร์เนี่ยพ่อกับแม่ผมเถียงกันว่า ผมเกิดวันไหน แล้วก็ผมก็ไม่รู้ผมเกิดวันไหนพ่อกับแม่ยังเถียงกันพ่อว่าวันอังคารแม่ว่าวันเสาร์ จนวันนี้ผมเลยงงว่าผมวันศุกร์หรือวันเสาร์ พ่อแม่ตายหมดแล้ว ยังจำไม่ได้ องค์นี้ ครับ ก็เนี่ยนะฮะท่านมา ทำบุญ ทำใจให้สบาย และดู เดี๋ยวไปดู โบสถ์นะครับ ซึ่งหลังคารั่วแต่พระอาจารย์เนี่ยท่านก็ระดมทรัพย์จัดงานจนซ่อมสร้างโบสถ์หลังนี้เสร็จ นี่คือศรัทธาผมต้องบอกว่าใครก็ทำไม่ได้แต่พระอาจารย์ทำได้ศรัทธาที่ คนมีต่อวัดหุบบอน โบสถ์นี้ไม่ได้ใหญ่ แต่เป็นโบสถ์ขนาดกระทัดรัด ซึ่งถ้าตอนมีงานบวช งานบุญ คนก็จะมา แห่แหนกันตรงนี้ครับ อ่านี้สองคนนี้มาขออะไรครับ ไหว้พระ ไม่ได้ขอเนาะ
ไม่ยังไม่ได้ขอ
<laughs> มาไหว้เฉยๆเอาขอให้สมบุญครับ <laughs> ผมบวชที่นี่ผมกลัวเนี่ยฮะ กลัวผี คือคนที่ตายไปแล้วเนี่ยอยู่ตามเนี่ยนะฮะ แล้วตรงกุฏิที่ผมนอนน่ะ เนี่ย เออเจดีย์สถูปเราเนี่ยอยู่ติดหน้าต่างเลยอ่ะ แล้วพระที่เป็นเพื่อนน่ะก็ ลากลับบ้านให้ผมอยู่คนเดียวผมปิดประตูปิดหน้าต่างแน่นเลย กันผีเราเนี่ยยื่นมือมา <laughs> ยังจำได้ทุกวันนี้ พระกลัวผีมีจริงครับที่วัดหุบบอนผมเอง อันนี้เป็นกุฏิแบบใหม่เมื่อก่อนเป็นกุฏิไม้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเนี่ยนะ สถูปต่างๆแล้วเนี่ยจะอยู่หลังกุฏิแล้วเมื่อก่อนกุฏิไม้เนี่ยอยู่แบบชิด ชิดป่าช้าเมื่อก่อนข้างหลังนี่เป็นป่าช้านะครับยังฝังศพอยู่ ทำให้ผมกลัวมากแล้วกุฏิที่ทำจากไม้เนี่ย สันนิษฐานได้เลยครับว่าผีเยอะ เพราะว่า ผีเนี่ย จะแทรกเข้าไปเนื้อไม้ได้เพราะเนื้อไม้มีช่องว่าง แต่เดี๋ยวนี้พระก็เลยกันไม่ให้ผีแทรกไปเนื้อไม้ก็เลยเป็นกุฏิปูนหมด พอเป็นกุฏิปูนปั๊บผีเข้าไม่ได้ครับมันแน่น วิญญาณเข้าเข้าสิงในปูนไม่ได้ ผีก็เลยหมดไป <laughs> บัดเดียวนั่นเอง นี่คือสัตว์ที่ศรัทธาต่อศาสนาพุทธของเรานะครับถึงขั้น อยากบวช แต่ ไม่ได้บวชแต่ชื่อของนาค ก็กลายเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนที่จะบวช ก็ถือว่าได้บุญ เดรัจฉานนะครับยังศรัทธาพุทธศาสนาเราเป็นมนุษย์ ยังเข้าไม่ถึงพุทธศาสนาอย่างแท้จริง สาธุ มีใครให้คำตอบได้ไหมว่า ทำไมพระทุกองค์นะครับเมื่อจัดสร้างแล้วเนี่ย ท่านจะต้องหันหน้าไปทิศตะวันออกทิศตะวันออกเนี่ยฮะ ไม่มีองค์ไหนเหลียวซ้ายแลขวาหรือหันหน้าทิศตะวันตกเลยแม้แต่พระประธาน เรื่องนี้ก็เป็น ปริศนา ต้องไปค้นหากันต่อไปนะครับ ถามหลวงพี่ก็ไม่พูดสิอีก สาธุ <laughs> ก็นี่พระประธานนะครับ ในโบสถ์หรือว่าพระอุโบสถของวัดหุบบอน ขนาดกระทัดรัด โบสถ์หลังเนี้ย นะครับตรงเนี้ย ผมก็ได้เคยมาบวชประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยก่อนจะเข้าสู่วงการทีวีสวดมนต์ยังสวดไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> สิบห้าวัน สึกแล้วตอนที่พ่อผมเสียชีวิตนะครับผ่านไปพักหนึ่งพ่อก็มาเข้าขวัญว่าให้ผมเนี่ยบวชอีกครั้งหนึ่งผมตอนนั้นไม่พร้อมที่จะบวชก็เลยให้น้องชายบวชแทนตอนที่น้องชายกำลังจะเปลี่ยนผ้าจากนาคสีขาวไปเป็นพระอย่างแท้จริงนะครับ ผมก็ได้กลิ่นน้ำปรุง ไปเข้าจมูก ได้กลิ่นน้ำปรุงผมก็ถามคนนั่งข้างเนี่ยใครได้กลิ่นน้ำปรุงเหมือนผมบ้าง ไม่มีใครได้กลิ่นเลยครับผมได้กลิ่นอยู่คนเดียวผมก็เลยว่าเออนั่นแหละ พ่อ คงมาบอกผมว่า เขาได้บุญที่น้องชายได้บวชให้แล้วและนี่คือ สิ่งที่บางครั้ง เราไม่สามารถที่จะพูดให้คน รับรู้ได้นะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ท่านศรัทธาวัดหุบบอน แล้วก็คนมาเที่ยวก็บอกต่อๆกันไปในโซเชียล ได้ มาจากไหนว่าวัดนี้ทำให้อยากจะมาเรียนรู้จากอะไรฮะ ดูอะไร
อ๋อมาจาก TikTok ค่ะ
อ่า TikTok เขาลง
TikTok เขาลงค่ะแล้วก็เห็นวัดสวยค่ะมีพญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากมาสัมผัสดู
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าอันดับห้าของประเทศนะนะ
ค่ะ
ที่เพจเขาลงกันนะครับ
ค่ะ
แล้ว เป็นไงครับ TikTok ลงแล้วอยากมาเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> เมื่อคืน เมื่อคืนเอง
ค่ะเมื่อคืนแล้วก็ดิ่งมาเลยค่ะ
จากกรุงเทพนะ
ค่ะ
สุดยอด โอ้ยขอบคุณมากนี่คือบารมีของวัดนะ ขอบคุณนะขอบคุณครับโชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง